สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรมั่งคะที่โรงเรียนที่เลโก
ทำเฟลอค่ะ เราดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ
ชุกแช่ชุกแช่เลย
นี่นะคะเดี๋ยว
นั่งเฉยๆ
ชุกแช่ชุกแช่
แล้วก็เราต้อง เอา กระดาษมานะคะ แล้วก็ แล้วก็เราต้องเอามาแบบนี้แล้วก็
เอาอะไรทาคะ
หลักกลค่ะ
เหรอคะ
แล้วแล้วเราต้องแบบนี้นะคะ ถึง จะเหมือนเฟลอค่ะ แล้วก็เอาวางไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
อีกอันนึงก็เอามาค่ะ
ใช่
แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็วาง่
ใช
ไว้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อีกอันนึงก็เอามาค่ะ แล้วก็อีกอันนึงเขาต้องเป็น
คือ
แบบนี้นะคะ
อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะ แบบนี้ อันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราต้องเอาอันสุดท้าย
เอาอะไรทา
หลักก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็
โอเค ดูกันเลยค่ะ นี่ดูข้างล่างนะคะ
ตาจะมา
ข้างล่างแบบนี้
ตาจะบ้าง
แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้แบบ
แล้วก็ มีดอกไม้นะคะแล้วก็มีบาบาก็มี
นี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะคะเพราะว่าเพราะว่า
มาม่าก็มีเวทนะคะ
วันนี้เราจะปิดคลิปแล้วนะคะ
แล้วชมาทำได้ไหมคะวันนี้เมทริสให้ทำทำได้ไหมคะ
ทำเองค่ะ ทำได้หมดเลยค่ะ
แล้ววันนี้ชมาเป็นอะไรปฏิดอะไร
ไปติดแบ็คเทคค่ะ
ทำได้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวสอนทุกคนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ชามาได้นับเพื่อน
นะเพื่อน
นะคะ นับตรงไหล่นะคะ เพราะว่า
นัดอะไรล่ะคะ
ตรงหัวไม่ได้ เพราะว่าห้ามเอามือตรงหัว แล้วก็
ใช่ เหรอคะ
อีกอันหนึ่งนะคะเราต้อง มา ดีมา เอามาดีออกแม่คดีก็วางไว้นะคะ
ที่มา ไม่ใช่เดียค่ะ
แล้วก็
ใช่ เฮ้
แล้วก็เอาเลข
ใช่
มาวางไว้นะคะ แล้วก็ไปดู
หมายเลขหนึ่งสองสาม
สเล
อาโกวา
ว่ามันคืออะไร มันเป็นโซเลนี่เอง คืออะไร ก็เราต้องหยิบอันนั้นนะคะ ก็เป็นโซเลแล้วก็มาติดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว
โอเคยัง
หมดแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ Chama Chamine Family ด้วยนะคะเจ้าจ้า สวัสดีค่ะ